อย่าบอกว่าเธอล้ม อย่าบอกว่าเธอแพ้ ถึงแม้ว่าเธอจะผิดหวัง ไม่ใช่เธอคนเดียวที่พบเจอ ที่เคยต้องผิดพลั้ง ฉันก็รู้และเข้าใจ
อย่าบอกว่าเธอเหงา อย่าบอกว่าเธอท้อ ถึงแม้ไม่มีใครปลอบใจ ถ้าหากเธอยังคงมีน้ำตา ถ้าโลกไม่สดใส เธอยังมีฉันใกล้ๆเธอ
จะอยู่กับเธอทุกครั้ง อยู่กับเธอเสมอ ในวันที่เธอไม่มีใคร จะอยู่กับเธอทุกครั้งตลอดทางเดินที่แสนไกล เป็นกำลังใจให้เธอ
ขอบคุณ ทางวัดธรรมกาย ซึ่งส่วนใหญ่ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย วัดธรรมกายเอามาช่วยเรา ทั้งทราย ทั้งกำลังคน ทั้งชาวบ้าน และพวกเรารวมทั้งกรรมการหมู่บ้านทั้งหมดเนี่ย ได้พยายามทุ่มเทกัน พยายามป้องกันให้ดีที่สุด คิดว่า เราจะป้องกันตรงนี้ได้ แต่ว่าด้วยความสามารถของพวกเราเนี่ย ก็ต้องขอบคุณทางวัดธรรมกายที่กำลังหลักจริงๆเรา นะขอบคุณครับ
จะอยู่กับเธอทุกครั้ง อยู่กับเธอเสมอ ในวันที่เธอไม่มีใคร จะอยู่กับเธอทุกครั้งตลอดทางเดินที่แสนไกล เป็นกำลังใจให้เธอ ขอแค่ให้ฝันยังอยู่ในใจ และในวันหนึ่งจะเป็นวันของเธอ จะอยู่กับเธอทุกครั้ง อยู่กับเธอเสมอ ในวันที่เธอไม่มีใคร จะอยู่กับเธอทุกครั้งตลอดทางเดินที่แสนไกล เป็นกำลังใจให้เธอ อยู่กับเธอ ทุกครั้งจะอยู่กับเธอเสมอ ในวันที่เธอไม่มีใคร จะอยู่กับเธอทุกครั้งตลอดทางเดินที่แสนไกล เป็นกำลังใจให้เธอ
รวมใจรวมเป็นหนึ่งรวม ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ปลาบปลื้มมากอะจ้ะเราต้องช่วยกันนะคะถ้าเราไม่ช่วยกันนี่ใครจะมาช่วยเราค่ะ เราเป็นคนไทยเราต้องช่วยกันละค่ะ
ต้องขอบคุณ วัดธรรมกายหลวงพ่อ ด้วย ถ้าหากว่าตลอดแนวเนี่ยไม่มีวัดธรรมกาย ไปนานแล้วครับกรุงเทพ ใครไม่เคยเห็นพระเณรกอกหินกอกทรายเชิญมาที่นี่ครับ ไม่ใช่กิจสงฆ์ครับ แต่ท่านทำครับ
จะอยู่กับเธอทุกครั้งตลอดทางเดินที่แสนไกล เป็นกำลังใจให้เธอ